วันนี้เรามาคุยอธิบายพื้นฐานในการที่เราจะใช้เครื่องมือฟรี เครื่องมือนี้ชื่อว่า tradingview สวัสดีครับ ผมโค้ชลักษณ์นะครับ สมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตนะครับ วันนี้มากับเพจนักลงทุนคริปโต แล้วก็ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor สิ่งสำคัญที่สุดในการเริ่มต้นในการเทรดของนักลงทุนครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่ว่าเราจะใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ได้แม่นยำขนาดไหน แน่นอนครับว่าวันนี้เรามาคุยอธิบายพื้นฐานในการที่เราจะใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือฟรี และทุกๆคนหรือรวมไปถึงนักเทรดมือโปรใช้กันทั่วโลก เครื่องมือนี้ชื่อว่า tradingview นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า tradingview ตอนอัปเดตล่าสุดนี้สามารถใช้ได้ยังไง แล้วก็มันง่ายขนาดไหนที่จะทำให้คุณสามารถเทรดเป็นแบบนักเทรดมืออาชีพตีกราฟ สามารถใส่ข้อมูลทุกอย่างที่คุณต้องการใส่ในหัวของคุณ แล้วเอาลงไปในกราฟ แล้วก็พิจารณาลงทุนได้เลย เราไปดูกัน tradingview ครับเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ของสำหรับนักเทรดมือโปรตอนนี้อัปเดตล่าสุดเลย วันนี้เราจะมาพูดกันใน 6 หัวข้อคือ 1 การ setup พื้นฐานการใช้งานต่างๆ หน้าจอ setup เป็นยังไง หน้าจอเซตสีเซตภาพเซตฉากหลังเซตตัวหนังสือเป็นยังไง การใส่ drawing tool นะครับ การเขียนภาพลงบนกราฟเขียนยังไงนะครับ การใช้ measure tool หรือการวัดขนาดราคาว่ามันจะวิ่งไปขนาดไหน มันจะเดินทางไปขนาดไหน การ set time frame นะครับว่า time frame ระยะกว้าง time frame ใหญ่เล็กจะเห็นภาพรวมประกอบร่างกันยังไง การใส่ indicator นะครับใส่ไปว่าเราจะใช้เครื่องมือวัดขนาดไหน และสุดท้ายการสร้าง watch list ที่จะเป็นส่วนตัวทำให้เราตามติดเหรียญที่เราสนใจ ว่าเหรียญเหรียญนั้นมันวิ่งไปขนาดไหนแล้วได้ทั้งหมด วันนี้ดูคลิปเดียวแล้วดูแล้วคุณจะสามารถเทรด like a pro ได้ โอเค นี่คือหน้าจอของ tradingview นะครับ หน้าจอของ tradingview ก็จะเปลี่ยนฉากหลังเปลี่ยน background อะไรไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญครับคือตอนนี้อัปเดตล่าสุดทุกอย่างมันจะดูแบบทุกอย่างกองอยู่ตรงนี้ มันมีชาร์ตตั้งแต่หน้าแรกเลย แน่นอนว่าเราจะหาเกี่ยวกับเหรียญ Cryptocurrency คุณก็มา search เลย เหรียญแรกที่คุณ search นี่มันมีพิมพ์ไว้อยู่ตรงนี้แล้วว่า BTC USD คุณอาจจะกดเข้าไปเลยก็ได้ หรือคุณอาจจะ search เหรียญที่คุณต้องการรู้คือBTC USDT USD BTC USD ที่นี่แล้วกัน run chart มันคือว่า run chart กดคลิกเข้าไปก็จะสามารถดูชาร์ตได้เลยเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เมื่อคุณเข้ามาที่หน้าจอหลัก หน้าจอจะประมาณนี้ครับ โดยปกติแล้วมันจะขึ้นเป็นสีขาวก่อนนะครับ เป็นเซตเป็น default พื้นหลังจะเป็นสีขาว แต่คุณสามารถปรับสีพื้นหลังได้ครับ เป็น color theme ตรงนี้นะครับ ปรับเป็นสีขาวหรือปรับเป็นสี dark นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตปรับเป็นสี dark นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่แยงตาสำหรับคนที่มาดูตอนกลางคืนเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่นักเทรดส่วนใหญ่ก็เทรดกันตอนกลางคืนนะครับ หลังเลิกงานหลังงานเสร็จแล้วหรือว่าพาลูกเข้านอนแล้วแล้วค่อยมาเทรดกัน ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ เทรดหลังจากเด็กๆหลับกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น ก็ทีนี้พอคุณเข้ามาถึงตรงนี้ครับ คุณสามารถ setup อะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมพา setup ทีละส่วนเนาะ setup คุณกดคลิกขวาเข้าไปครับ คุณจะสามารถมีคำสั่งว่า setting ตรงนี้ครับ setting ตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับ นี่ผมแนะนำไอ้ตรงตัว appearance นะครับ appearance คือ set up ฉากด้านหลังขอบพื้นทุกๆอย่างนะครับ จะเป็นพื้นหลังเป็น gradient หรือว่าเป็น solid ก็ได้นะครับ อันนี้ vertical grid นะครับ หรือว่า grid แนวตั้งนะครับ คุณสามารถปรับได้ว่าให้มันเป็นสีอะไร นี่แนวตั้งเห็นไหมครับ เห็นฉากหลัง เห็นฉากหลังขึ้นเนาะ มันเป็นแท่งๆขึ้นนะครับ เปลี่ยนสีขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมตั้งเซตจางๆไว้ ก็สามารถเซตสีอื่นก็ได้ เซตสีเหลืองก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของคุณ ขอเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ horizontal grid นะครับ ก็สามารถเซตได้นะครับ สามารถเซตได้ เปลี่ยนสีได้นะครับ เพื่อดู แนวราคานะครับ คุณจะเห็นด้านขวานี่เป็นแนวราคา แนวตั้งนะครับ จะเป็นแนวเวลานะครับ มันจะวิ่งจากซ้ายไปขวาเรื่อยๆ กราฟจะวิ่งจากซ้ายไปขวาเรื่อยๆ ดังนั้น ถ้ากราฟวิ่งจากซ้ายไปขวาแปลว่าราคาจะขึ้นลงตามระยะเวลาที่วิ่งไป วิ่งไปปรื๊ดไปนะครับ วิ่งไปปรื๊ดไปเรื่อยๆ ขอ set up ฉากหลังนิดหนึ่งกลับเป็นที่เดิมนะครับ อันนี้ของผมประมาณ 8%เห็นจางๆนะครับ โอเค session break ก็แบ่งเป็นช่วงๆนะครับ แบ่งช่วง ซึ่งคริปโตมันก็แบ่งช่วงเยอะมากเลยนะครับ ก็อย่าไปเปิดมันเลย ลายตานะครับ ลายตามากๆ scale text นะครับ ก็คือตัวด้านขวาล่างนี่ครับ ตัวด้านขวาไม่ใช่ด้านขวาล่าง ตัวขอบด้านขวาสำหรับใครที่มองตัวเลขไม่ชัดนะครับ ก็สามารถซูมขยายขึ้นมาได้ เพื่อจะได้มองเห็นชัดๆ มากขึ้น ส่วนผมถนัดอยู่ที่ประมาณ 12 เนาะ ประมาณ 12 แบบนี้ ผมก็ถนัดอยู่ประมาณนี้ จะได้เห็นตัวเลข หรือขยายหน่อยนึงอ่ะ ไม่ตาแล้ว เราอายุเยอะขึ้นแล้ว เพิ่มขนาดตัวหนังสือหน่อย จะได้มองเห็นชัดๆ scale line เหมือนกันครับ scale line ก็ปรับ สเกลนี่ครับ scale line เห็นขอบนี้ไหมครับ ขอบตรงนี้เปลี่ยนสีไป โอเค crosshair ครับ คือตัวเป้าของเราที่เราใช้ตรงนี้เราสามารถปรับสีได้ตามความชอบนะครับ ก็ปรับสีได้ตามความชอบเลยนะครับ ส่วนผมใช้ประมาณสีเทาแบบนี้นะครับ watermark ครับ ฉากหลังครับ คุณจะเห็นว่าตัวนี้มี BTC USD คุณสามารถปรับเปิดได้ปิดได้ watermark นะครับ navigation ครับ คุณสามารถปรับตรงนี้ได้ครับ คือให้มีตัวหนังสือ zoom in zoom out แบบนี้ ถ้าคุณเอา visible แบบนี้ คุณก็สามารถปรับซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ ปรับซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ หรือปรับ reset chart กลับไปจุดเริ่มต้นแบบนี้ก็ทำได้นะครับ reset chart เวลาวิ่งไปงงๆ และไม่รู้อะไรกด reset chart แบบนี้กลับมาได้ แต่ผมไม่ชอบใช้ครับ ผมก็ invisible ไป top margin ปรับขอบบนครับ ขอบบนของราคาว่าจากราคาปัจจุบันขึ้นไปเท่าไหร่นะครับปรับไว้สัก 15ละกันของผม bottom ก็สัก 8 นะครับ เป็นสาย bull นะครับ เป็นสายกระทิงนะครับ แล้วก็ right margin ไว้ด้านขวาอีกนิดหนึ่งนะครับ คุณก็จะ set up พื้นฐานได้แบบนี้ โอเค ต่อไปการใส่ drawing tool นะครับ หรือว่าการเอาเครื่องมือวาดเขียนนะครับ ซึ่งจะเป็นกรอบตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ drawing tool ทั้งหมด เอาไว้ใช้วาดเขียนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะการเป็นการตี trend line ถ้ามันมีลูกศรเล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณจะเห็นด้านกรอบด้านซ้ายตรงนี้นะครับ กรอบด้านซ้ายตรงนี้ ไอ้กรอบตรงนี้เป็นการวาดภาพลงในกราฟทั้งหมดเลย ถ้ามีตัวไหนมีตัวลูกศรอยู่ด้านขวาแปลว่ามันจะมีเครื่องมือย่อยออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น trend line สมมุติคุณตี trend line แบบนี้ตี trend line ว่าราคาจะขึ้นไปก็ตีได้นะครับ หรือใช้เครื่องมืออื่นๆ เป็นลูกศร เป็น extend เป็นแนวต้าน แนวรับแบบนี้นะครับ เป็นแนว horizontal นะครับ หรือเป็นแนว vertical ก็บอกได้ว่าช่วงเวลานี้vertical money ละเด้งมานี่ละช่วงเวลานี้นี่มันก็จะเห็นว่าเวลากี่โมงวันไหน horizontal ก็จะเป็นบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถตั้งโซนได้ว่าคุณมองเห็นอะไรนะครับ เครื่องมืออื่นๆลองไปหัดใช้ดูนะครับ หรือการวาด brush แบบนี้นะครับ วาดเขียนอะไรก็ได้ จะวาดรูปเล่นก็ได้นะครับ เผื่อสนใจอยากวาดรูปเล่นก็วาดได้ แล้วก็กด undo แบบนี้ก็ได้ครับ undo แบบนี้ก็ได้นะครับ อยากวาดรูปเล่นได้เป็นเหรียญบิตคอยน์1อัน 1 เหรียญแบบนี้คุณก็สามารถวาดได้นะครับ สามารถวาดเล่นได้นะครับเขียนเส้นไป โอเค หรือใส่คำสั่งพิมพ์นะครับ คุณก็สามารถพิมพ์ได้ trade like a pro นะครับ คุณก็สามารถพิมพ์ได้เวลาคุณคิด หรือว่าคุณวางแผนการลงทุนอะไรไว้ คุณก็สามารถวางพิมพ์พวกนี้ไว้บนหน้าจอแบบนั้นได้ เช่นเดียวกัน สามารถทำได้ทุกอย่างคุณอยากพิมพ์อะไร เพราะฉะนั้นเครื่องมือวาดเขียนจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เครื่องมือวาดเขียนอยู่ตรงมุมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปครับจะเป็นเครื่องมือที่ไล่ลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า measure tool นะครับ หรือว่าเอาไว้วัดขนาดราคาว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน โอเค measure tool นะครับ สิ่งที่เราใช้เครื่องมือวัดนะครับ จะมีอยู่2ส่วนนะครับ มันจะเป็นภาพตัวที่เป็นรูปลักษณะ long position ตัวนี้ ตัวนี้จะมี date and price range ที่ใช้บ่อยนะครับ คือดูว่าจากจุดนี้ไปถึงจุดนั้นราคาเท่าไหร่นะครับสมมุติจากจุดต่ำสุดขึ้นไปจุดสูงสุด ผมจะเห็นนะครับ กดลากคลิกจุด 1 ไปจุด 2 นะครับ จะเห็นว่าราคาส่วนต่างเป็นขนาดไหน แล้วก็ส่วนต่างคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ 40.22%นะครับ หรือว่า 90 บาร์หรือ 15 วันนะครับ มีvolume trade ประมาณนี้ คุณสามารถ set up ให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันใหญ่ขึ้น ทำฟอนต์ทำ set up อะไรขึ้นมาได้นะครับ visibility เป็นแบบนี้ก็สามารถเซตได้ ตัวเส้นราคาว่าทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงนะครับ สามารถบอกได้เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ โอเค ปิดไป อีกอย่างหนึ่งคือใช้ไม้บรรทัดวัดเลยจากจุดซ้ายไปจุดขวาแบบนี้ก็ได้ แต่ไม้บรรทัดจะเวลาคุณคลิกแล้วมันจะไม่อยู่ตลอดไปนะครับ คลิกจุดใหม่ก็จะหายไปเลย นั่นคือการใช้ measure tool หรือว่าการวัดว่าระยะมันวิ่งไปขนาดไหนแล้ว ซึ่ง measure tool ตัวนี้จะมีพวก long position แล้วก็ short position เช่นเดียวกันที่จะเอาไว้ดูว่าจุดคุ้มทุนในการลงทุนของคุณขนาดไหน สมมุติเริ่มลงทุนณจุดสีเหลืองตรงนี้ ถ้าตัดจุดนะครับ เอาไว้ใช้กับการดูพวก risk reward ratio นะครับ RR ว่าคุ้มขนาดไหน เป็นแบบนั้นเดี๋ยวค่อยไปลง detail กันในคลิปอื่นๆนะครับ ติดตามไปด้วย ถ้าใครดูตรงนี้แล้วรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าอธิบายสามารถใช้งานได้กดติดตามไปด้วย ต่อไปนะครับเป็นการ set time frame นะครับ set time frame ณจุดเริ่มต้นนะครับจะไม่มีตัว time frame เยอะขนาดนี้นะครับ คุณสามารถกดตัวลูกศรกดลงแบบนี้นะครับ มันจะสามารถติดดาวได้ ณจุดเริ่มต้นนะครับ คุณจะเห็น time frame อาจจะเป็นตัว D หรืออาจจะเป็นตัว 4H อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณอาจจะใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงไปมานาน วิธีที่จะให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือกดติดดาวไว้สมมติ 1 นาที เทรดระยะสั้นๆ เทรด time frame สั้นๆ 1 นาที 15 นาที 30 นาทีอาจเทรดระยะกลางๆหน่อยนะครับอาจจะเป็น 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงแบบนี้สมมุติเทรดระยะแบบยาวๆหน่อยนะครับ คุณก็1 day 1 week อะไรแบบนี้นะครับ คุณจะได้ การไล่ time frame แบบนี้ เวลาคลิกก็กดคลิกไปเลย คุณจะเห็น 1 นาที 1 นาทีขยายออกมาเป็น 3 นาที เป็น 15 นาที 30 นาที ผสมร่างกัน ก็จะเริ่มเห็นภาพใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นแบบนี้นะครับ นั่นคือการใช้ time frame นั่นคือการ set time frame ว่าขนาดไหน แต่การจะดู time frame ให้มันประกอบร่างกัน คุณต้องไปดูเรื่อง TechnicalAnalysis อีกทีนึง ต่อไปครับ แน่นอนครับว่าเราเรียนรู้การ set up พื้นฐานมาแล้ว มันจะมีกระบวนการการใส่ ตัวชี้วัดเพื่อที่จะบอกว่าเราตอนนี้มันเป็นจังหวะควรซื้อหรือจังหวะควรขายนะครับ จังหวะที่ควรซื้อจะทำยังไง จังหวะที่ควรขายจะทำยังไง เราอาจจะใช้เครื่องมือพื้นฐาน ถ้าคุณมองด้านบนตรงนี้นะครับ มองด้านบนตรงนี้ คุณจะเห็นตัวที่เป็นตัว F แล้วก็ X นะครับ หรือเครื่องหมายฟังก์ชันนะครับ คุณก็กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีฟังก์ชันอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ มีฟังก์ชันอะไรเต็มไปหมดเลย ทีนี้ฟังก์ชันพื้นฐานที่เราใช้กันนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานที่เราใช้กันอาจจะเป็น RSI หรือ Relative Strength Index ก็จะมีโผล่ขึ้นมาแบบนี้ คุณก็สามารถกดใส่เข้าไป มันก็จะเด้งขึ้นไปเลยที่หน้าจอนะครับ เด้งเข้าไปที่หน้าจอว่า RSI มันเป็นยังไงนะครับ RSI เป็นยังไง ซึ่งพอกดเซตเข้ามาปุ๊บ คุณสามารถกด ทำให้เห็นปิดก็ได้ ปิดเปิดได้นะครับ กดตัวด้านซ้ายล่างตรงนี้เนาะ จะมีรูปฟันเฟืองนะครับ คุณสามารถ set up ได้ให้มันเป็นเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นๆ สมมติเป็นสีส้ม สีเหลือง อ่ะผมจะเป็นสีเหลืองแล้วกัน ทำเส้นให้หนาขึ้น ทำเส้นให้บางลง สามารถทำได้ ซึ่งผมก็ถนัดเป็นแบบนี้นะครับเซตระยะกรอบ 70 50 30 อันนี้เซตปกติเลยนะครับ ผมใช้เป็นปกติมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามองฝั่งขวาครับ ตรงนี้คุณไม่อยากให้มันอยู่ข้างล่าง คุณสามารถ set up ได้ให้มีลูกศรตัวนี้ก็ move pen up ปุ๊บขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว ก็แล้วแต่สะดวกคุณ ซึ่งผมถนัดเอาไว้ข้างบน แน่นอนครับว่าสำหรับคนที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับ โดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เขาจะให้ใช้ indicator ได้ 3 ตัว ก็ใช้ 3 ตัวไป ซึ่งปกติสิ่งที่เทรด setup ที่ผมใช้อาจจะใช้ MACD RSI แล้วก็ EMA เป็นแบบนั้น ก็ครบ 3 ตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิด EMA อีกตัวหนึ่งอะไรก็ว่ากันไป ซึ่ง EMA ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ยกตัวอย่างให้ดู ใช้เป็น multi EMA นะ จะได้ใช้ประหยัดเหลือแค่ตัวเดียวก็พอ ถ้าใครเปิด multi EMA ไม่ได้แล้วเปิด EMA ทีละตัวมันจะเปิดได้แค่ตัวเดียวนะครับ นั่นคือเครื่องมือพื้นฐานทั้งหมดและสุดท้ายแล้วเวลาเราเทรดไปเรื่อยๆครับ เราเปิดวันนี้แล้วเราพอปิดคอมไปพรุ่งนี้มาเปิดใหม่ เราจะต้องแบบสงสัยว่า เอ๊ะทำยังไง เอ๊ะ แล้วมันใช้ยังไง เอ๊ะ แล้วไอ้ตัวที่เราดูเมื่อวานมันหายไปไหนแล้ว ไอ้ตัวที่เราดูมันกลายเป็นยังไง มันราคามันเปลี่ยนไปแปลงไปหรือยัง สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นมาก ๆเลย ก็คือกดคลิกขวาครับ แล้วก็มีคำว่า add ตัวนี้ to watch list ครับ คุณสามารถสร้าง list ขึ้นมาโดยส่วนตัวของคุณ อันนี้ผมเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นี้ว่า Trade Like a Pro คุณก็คลิกเข้าไป Trade Like a Pro ปุ๊บ นะครับ ฝั่งขวาตรงนี้ตัวนี้ครับ ตัว Trade Like a Pro นะครับ ก็จะขึ้นมา สมมุติตัวใหม่ไปดูตัวใหม่อย่างเช่น ตัวนี้อะไร ชิบะแล้วกันชิบะเห็นชอบกันเยอะ คุณเจอชิบะเอ้ยดูอยากดูวันนี้ดูจบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อ คุณกดคลิกขวา add Shiba to watch list แล้วก็ Trade Like a Pro เห็นไหมก็มาโผล่ตรงนี้แหละ ก็ใส่ได้ระยะประมาณหนึ่งนะครับ คุณก็สามารถใส่สี ใส่สีได้ อยากได้สีนู้นสีนี้นะครับ แล้วก็แสดงออกมาเป็นรายการสีฟ้ารายการสีม่วงสีเขียวอะไรก็ว่ากันไป สามารถแบ่ง watch list ขึ้นมาได้ คุณก็สามารถดู watch list แยกจากกันได้ เครื่องมือพื้นฐานอยู่ประมาณนี้ นั่นคือภาพรวมทั้งหมดของเครื่องมือนะครับ ซึ่งเครื่องมือพื้นฐานในการใช้ตัว tradingview จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยพ้นเท่าไหร่ ตั้งแต่ผมเริ่มเทรดมาจนเทรดจนถึงปัจจุบัน แล้วก็น่าจะเทรดต่อไปเรื่อยๆ ก็จะใช้เครื่องมืออยู่ประมาณนี้ที่เป็นพื้นฐาน แล้วก็ ใช้ทำกำไร ต้องบอกว่าเครื่องมือแค่นี้คุณก็ทำกำไรเหมือนมือโปรได้แล้ว ถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้สักวันคุณก็เป็นมือโปรนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากไว้ครับคือการลงทุนคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรักครับสำหรับใครที่เริ่มต้นลงทุนนะครับ ก็สามารถติดตามเพจนักลงทุนคริปโต แล้วก็ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor ไว้ได้ ผมเชื่อมั่นว่าทุกๆ คนควรค่าแก่การเป็นคนรวย เชื่อว่าทุกๆ คนควรค่าแก่การเป็นคนสำเร็จ แล้วก็ฝึกฝึกฝึกการลงทุนทุกๆ วัน แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน กับผมสมฤกษ์ชัยศิริมามรกตนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจนักลงทุนคริปโต แล้วก็ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor ไว้ด้วย แล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จากไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ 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 บ๊ายบาย